ที่นี่เขาเรียกว่าคาเฟ่ Elephant ใช่ไหม คาเฟ่ช้างค่ะ อันนี้ฝากกระเป๋า ฝากกระเป๋า เดินไปขึ้นเรือ
มันมีสิบแปดคนนั่งได้สิบแปดคน
โอ้ นี่คือโรงแรม ที่จอง
อะไร
สองสองสาม
น้ำนะ เอ้ย
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าโรงแรมเข้าห้องพักกัน และบรรดานางงามจาก สิบดาวเคราะห์
จะอยากอยากรู้ว่ามันห้องมันจะสวยแค่ไหน
เปิดไม่ได้ล่ะ เอ้า รับได้ไหมไอ้เปิ้ล เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
มีคนอยู่เหรอ
พี่โป๊กเขาเปิดไม่ได้เหรอ
เออ เปิดไม่ได้เหมือนกัน
ก็ได้แหละ อ่ะเดิน
อีกรอบนึง
เข้ามาค่ะ นี่นะคะคือห้องนะคะ ของเราต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนมันถึงจะติด เอารู้ว่าทาง
นี่ไงเขามีที่เป่าผมให้
แต่มันไม่มีที่ม้วนที่น้อง อ่ะถ่ายยัง
ไหนอะ มองไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมไม่ไม่ติดอ่ะ อ่ะ นี่คือห้องนะคะ
ก็สวยดีนะ
เออ ก็น่าอยู่
เออห้องน้ำก็ดูดีอยู่ สไตล์ loft เหรอ ก็จะมีตู้เซฟด้วย
เออ แต่ไม่มีอะไร
มีกระเป๋าแถมด้วยเหรอ มีร่มด้วย
ไม่กระเป๋าไป beach beach bag
อ๋อ มีโคมไฟ มีทีวี มีแอร์ มีเตียง
เออ
ปกติค่ะ อ๋อ เปิดไปเป็นป่าจ้า
แต่ข้างหน้าเราสองคนต้องเสีย
อันนี้คือ รถมอไซค์เจ้า
ข้างไหนก็ได้
เราจะไปแว้นกันนี่พี่ฝนเอาสีดำ
ใช่
โอ้สีสีฟ้าได้ไหมน่ะน่ะ
เสื้อองค์กรเนาะ
ฟ้ามีตังฟ้ามีตังทอนมั้ง
เที่ยวกันแล้วเหรอ
อันนี้พันห้าค่ะ เอาไหม
พอดีเลยใช่ไหม
อ่ะพันห้า
อ่ะพันห้าเดี๋ยวเราเคลียร์กันในกลุ่ม อันนี้คืออะไรเขาทอนมาเหรอ
อันนี้ ของของของเจ
อ่ะทอนชั้นสองร้อยก่อน
พี่ฝนเราคันไหน
ไม่รู้อ่ะ
คันนี้จ้า
บอร์ดเล่นพายเรือคายักอะไรติดต่อได้นะคะ
เท่าไหร่คะ SUP board
SUP board ถ้ารวมโค้ชด้วยเอ่อชั่วโมงละสี่ร้อยห้าสิบ
ไม่เอาโค้ชอะค่ะ
ถ้าไม่เอาโค้ชก็สี่ร้อยค่ะ
ชั่วโมงละเหรอคะ
ใช่
แฟนจับ
ถ้าเล่นหลายคนก็เดี๋ยวไปติดต่อรถ
ไปกินข้าว รถมีแรงไหมเนี่ย
น่ากินมาก อร่อยด้วย มีส้มตำด้วย แกงกำลัง
ของใครอ่ะ ของป้า ก็ป้าขับรถมา บางคนหลุด
เห็นฉันด้วยเอากล้องมาดิ กดถ่ายเลยแล้วก็ไปถ่าย
เห็นผมพี่อ่ะ
นะ แป๊บนึงไปถ่าย
เนี่ยเห็นแล้ว ขับรถอยู่ค่ะ
ไม่สิแบบนี้สิ
อะไร
แบบมาแบบนี้แบบข้างหน้าแบบนี้
เอ้า
มือกูแบบ เอาใหม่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 อันนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่ะ เดี๋ยวนี้คือขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อก แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่ทะเล
อันนี้ป่ะขวานี้ป่ะ
ขวาขวาค่ะ
มันดำน้ำได้ด้วยเหรอ
มันก็ได้แหละถ้าไปลึกๆอ่ะพี่ป๊อปก็ไปได้ไงลึกๆอ่ะ พี่ไม่ได้เอามาพี่ลืมกะว่าจะไม่ไม่ดำไงขี้เกียจดำ อุ้ยอันนั้นหาดน้ำใสอันเนี้ย ถ้าเป็นหาดอื่นอะหาดทับทิมอะไรเงี้ยน้ำไม่ใส
เหมือนขายผลิตภัณฑ์
พญานาคค่ะ
ถ่ายเป็นรูปด้วยนะ
โอเค
พอได้ไหม จะเอาด้วย
พาไปทามาเหมือนกูนวดตัวเองอะ
พี่ฝนเงามากค่ะ <laughs> เงามากค่ะ
เราวัดไก่เลยเหรอ ถ่ายอะไรสิ
<laughs> ทอดไก่มากค่ะ ปิ้งไก่ค่ะ ปิ้งไก่
ได้ไหมถ่ายป๊อปก่อนขอดู
เอาทรายมาทาตัวดิ
เธอต้องเอาทรายไอ้นี่เธอต้องเอาทรายแห้งทรายเปียกมันก็
แป๊บนึงนะ
นู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
เจ้านอนเจ้าท่านอน
<laughs> พี่ผมทำท่าอะไรเนี่ย
ลากสามสามคนดีกว่า
อุ้ย ใส่ เอออันนี้สวย
อ่ะแล้วสองคนนั้นอ่ะ
ฝากหน่อยกินอยู่
รูปจัด
พอแล้วพอแล้ว โอ้ น่าจะมืดอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
หนูค่ะ
ไม่เล่นเหรอฝนน้ำอ่ะ
เล่นแต่ว่าถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
มันไม่เสร็จเหรอ
<laughs>
ยังไม่ได้อยาก
คาเฟ่เนี่ย จริง ดำๆเลยเนี่ยดูสีได้
เอาเลยสิ
อ้าว
มันเข้าไปได้เหรอ
<laughs>
ก่อสร้าง
ไอ้ป๊อปไม่น่าเข้าไปไหมอ่ะ
โทรถามไหม มันก็เขียนว่าทางเข้าอ่ะเธอ
ใช่แต่แบบ ข้างหน้าน่าจะมี จะเข้าไปเหรอ
พี่ป้อมทำไมเก่งจัง
เข้าไปเหรอ
เข้าไปแล้วแหละขนาดนี้ พี่ฝนดี
เอ้ยตาอยู่ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ไงใครอยากทราย
พักก่อนพักก่อน
ดอก ทรายคำปูนโอ้ตายตาย
ๆไม่น่าเชื่อ
ช้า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 ๆเด้อ โอ้โหโอ้โหแก โอ้โหทางกูเอ้ย
นี่ แกต้องตัวระดับสิบ
อือหือ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือเกาะ
โอ้โห ทำไมแล้วมันเป็นทรายอ่ะมันลื่นง่ายอย่างเงี้ย
ระวัง อืมมันจะ
ทางไหนนะว่ากูไปไม่ถูกเลยเนี่ย โอ้โห เบรกเบรกเบรกเด้อกี้เบรกเด้อ ไปไหนอ่ะ เออกลับบอกเหอะ
เขาก่อสร้างหรือเปล่า ไปข้างหน้าเจอปูนเปียกทำไง
เออ
ไม่โทรโทรหาเพื่อนหน่อยไหมว่าทางเข้า
ลอยล้อเลยนะ
เออ เฮียแล้วโอ้เฮียแล้วอี <laughs>
มอเตอร์คอร์สสาว
ไม่ไหวแม้กับรถทูเบอร์เนี่ย โอ้โหอันนี้
ขึ้น เหมือนไม่ร้อนเลยเนาะ
จะถ่ายมุมไหนฉันถ่ายก่อน
อุ้ยตรงนี้สวยมาก
โอเค พอละ
เออตรงนี้สวย